วันนี้จะมาแกะกล่องเครื่องดูดฝุ่นไร้สายรุ่นใหม่แบบงอได้ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะช่วงนี้ที่ฉันอยู่บ้านนานมากแล้วก็อยู่บ้านมาตลอดฉันไม่ไปไหนฉันรักบ้าน และอายนะคะก็ได้เครื่องดูดฝุ่นไร้สายรุ่นใหม่แบบงอได้มาตอกย้ำความเป็นแม่บ้านของอายอีกจากคนที่งานบ้านไม่เก่งนะคะอยู่บ้านได้เรียนรู้นวัตกรรมมากมายนะคะให้คำจำกัดความได้ว่าเมื่อฉันเปย์มันก็ง่ายขึ้นจริงๆค่ะนี่เลยค่ะเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย Tefal X-Force Flex นะคะสะอาดทุกองศางอได้เคลียร์ฝุ่นง่ายทุกซอกมุมค่ะโอ้โหว้าวว้าวว้าวอยากรู้แล้วใช่ไหมคะอายก็ยังไม่รู้เหมือนกันนี่ เดี๋ยววันนี้แกะกล่องพร้อมกันเลยค่ะตัวเครื่องนะคะน้ำหนักเฉพาะตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลค่ะคือเรียกว่าหนึ่งโลครึ่งเท่านั้นนะคะแม่บ้านสาวไทยอย่างเราๆเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้สบายค่ะเขาประกอบไปด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด ยี่สิบสอง โวลต์ถังเก็บฝุ่นขนาด ศูนย์จุดห้า ลิตรค่ะก็สามารถที่จะจุฝุ่นได้เยอะพอสมควรเลยค่ะตัวท่อสำหรับดูดฝุ่นยาวๆแบบนี้หัวแปรงดูดโซฟาจะมีเขียนไว้เลยนะว่าเป็นโซฟาบับแล้วก็ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะหัวดูดปากแคบสำหรับซอกมุมต่างๆแล้วก็ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่สามารถถอดแยกชาร์จได้ด้วยนะคะสายไฟสำหรับชาร์จไส้กรองสองแบบแบบหนึ่งเนี่ยจะอยู่ในตัวเครื่องแล้วและอีกแบบหนึ่งก็จะแยกมาให้แบบนี้ค่ะโดยทั้งหมดนี้ถ้ารวมน้ำหนักกันแล้วก็จะหนักอยู่ที่ สองจุดเจ็ด กิโลเท่านั้นค่ะแบตเตอรี่นะคะชาร์จเต็มแล้วนะคะก็สามารถที่จะเอากลับมาใส่ในแท่นได้เลยไม่ต้องหิ้วตามกันไปแบบทั้งหมดนะคะแอบกระซิบบอกนิดนึงว่าแบตเตอรี่นะคะเมื่อชาร์จเต็มของเขาเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ถึง สามสิบห้า นาทีในโหมด Eco ค่ะวันนี้อาจจะพาไปทำความสะอาดที่ห้องกันนะคะวันนี้พื้นที่ห้องของห้องนอนนะคะก็ เจ็ดสิบสอง ตารางเมตรกว่าๆเลยนะรวมห้องน้ำห้องนอนห้องนั่งเล่นนะคะพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างที่จะเยอะและจะได้พาทดสอบไปเลยว่าพอ unbox มาแล้วแกะมาใช้เนี่ยเขาเคลียร์ฝุ่นได้ง่ายทุกซอกมุมอย่างที่บอกหรือเปล่าค่ะพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ และที่อีกปุ่มหนึ่งนะคะที่สะดวกมากๆปกติต้องกดค้างนี่กดแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวเริ่มทำงาน แล้วไม่ต้องกดค้างเลยค่ะปล่อยเครื่องทำงานได้เลยแบบนี้ไม่เมื่อยนิ้วเลยค่ะสบายสุดๆแต่ถ้าเราอยากได้แบบโหมด speed turbo ดูดแรงกว่า eco กดตรงนี้ค้างเลยค่ะดึงเข้ามาเหมือนยิงปืน พอจะปิดก็แค่กดอีกทีหนึ่ง ถ้าสมมติว่าเราแค่พื้นที่สั้นๆเห็นไหมแบบนี้ถ้ามันงอไม่ได้มันจะติดแล้วแต่ว่าข้อดีของ Tefal X-Force Flex รุ่นนี้ก็คือว่าเขาสามารถที่จะงอได้เข้าไปได้ลึกมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูกันอีกทีนึงว่ากดงอง่ายมากเลยแค่กดตรงนี้เองวืดเน่เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
เจ๋งมาก
<laughs> แล้วพอเอากลับมาทุกคนดูนะคะไอไม่ต้องทำอะไรเลย ยืดน้องตรงๆน้องก็ตั้งได้เลยค่ะ พอรู้สึกว่ามีล้ออยู่ข้างหน้าทำให้การดูดที่แบบว่าไปซ้ายขวาแบบนี้มันไปได้ง่ายแล้วก็ทำเป็นวงกลมได้เลยทุกคนดูสิเพราะว่าล้อเนี่ยช่วยอำนวยความสะดวกนะคะมาใช้หัวดูดปากแคบกันนะคะใส่เข้าไปได้เลยค่ะหมุนได้เลยสามร้อยหกสิบองศาลืมบอกแล้วจะดูดตรงนี้ไปให้หมดเลยนะคะเด็กก็จะดูดไปให้หมด หัวดูดปากแคบไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนออกเป็นหัวดูดโซฟากันค่ะก็ถอดง่ายๆแบบนี้เลยหัวดูดโซฟาจะหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ก็แค่ใส่เข้าไป นี่เรียบร้อยพร้อมดูดโซฟาในส่วนอื่นๆได้เลยค่ะ ทั้งหมดที่ได้ลองมานะคะอายประทับใจจุดไหนบ้างนะคะต้องบอกเลยว่าข้อแรกที่ประทับใจนะคะอายคิดว่าเป็นเรื่องของงอได้ตามที่เขาเคลมไว้เลยคืองอได้จริงๆแล้วก็ทำความสะอาดเนี่ยเข้าง่ายทุกซอกมุมอย่างเช่นใต้เตียงในห้องอายอย่างเงี้ยก็คือไม่ต้องก้มแล้วก็พอปรับท่องอปุ๊บเฟกเทคโนโลยีของเขาก็คือดันเข้าไปเลยแล้วมันก็ทำความสะอาดได้แบบง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องก้มหลังนะคะเรียกว่าเคลียร์ฝุ่นง่ายแล้วก็เข้าได้ทุกซอกมุมจริงๆค่ะและเขาก็มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างค่ะเปรียบเสมือนหน้ารถยังไงอย่างนั้นเลยค่ะมีไฟข้างหน้าพอเราสอดเข้าไปใต้เตียงหรือใต้ตู้โซฟาที่เรามองไม่เห็นเนี่ยไฟเนี่ยก็จะสามารถทำให้เราส่องเห็นฝุ่นเล็กๆได้เพราะฉะนั้นก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันสะดวกสบายแล้วก็ใช้งานง่ายค่ะเขาเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะคะที่สามารถที่จะใช้งานได้ทั้งบ้านเลยไม่ว่าจะเป็นดูดผ้าม่านดูดฝุ่นดูดโซฟาดูดที่พื้นต่างๆสามารถใช้เครื่องนี้เครื่องเดียวได้แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ไม่บอกไม่ได้เลยเครื่องดูดฝุ่นแบบอื่นๆเนี่ยที่เราเจออาจจะต้องกดค้างไว้ตลอดในระยะเวลาของการทำงานแต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยสามารถที่จะกดทีเดียวแล้วก็เริ่มการทำงานได้เลยจะใช้อีกทีหนึ่งก็ค่อยปิดไม่ต้องกดค้างค่ะและในส่วนของ handheld นะคะเราสามารถที่จะถอดมาใช้งานแบบนี้แบบมือถือได้ถือมือเดียวเลยทำความสะอาดพวกโต๊ะโซฟาหรือว่าหมอนอิงค่ะและอีกตัวหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะคะก็คือ long tube ท่อยาวๆนั่นเองค่ะจะช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการทำความสะอาดแบบผ้าม่านที่แขวนอยู่ตามบ้านเราปกตินะคะแล้วก็ตามหลังตู้เก็บของจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องปีนเก้าอี้ขึ้นไปเช็ดเหมือนเมื่อก่อนที่เราทำความสะอาดบ้านกันค่ะและที่ขาดไม่ได้นะคะ อายเนี่ยยกให้เป็นพระเอกเลยนะ เพราะว่าแทบจะไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็ใช้งานน้องบ่อยมากเลย เขาเรียกว่าหัวดูดพื้นแบบทั่วไปที่ดูดพื้นแบบ off floor ก็คือดูดได้ทั้งแบบพื้นไม้ปาเก้พรมหรือว่ากระเบื้องค่ะ หัวเดียวใช้ง่ายไม่ต้องคอยถอดเปลี่ยนเลย เพราะว่าใช้ได้กับทุกพื้นผิวค่ะ อีกข้อดีข้อหนึ่งนะคะที่เด่นแล้วก็ลืมไม่ได้เลยก็คือ stop and go position ค่ะ เราสามารถที่จะวางต่อท่อทูบยาวแบบนี้เวลาเราตั้งทำความสะอาดทั่วไปเนาะแต่พอเราจะเปลี่ยนหัวอย่างเช่นเห็นตรงนี้อยู่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทำพื้นอยู่แล้ว อุ๊ยโซฟามันเลอะ เราสามารถที่จะถอด handheld ออกได้เลย แล้วก็ย้อนน้องมาตั้งแบบนี้ ตึง น้องสามารถที่จะ stand alone ชิ้นเดียวได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะล้มมาฟาดพื้นหรือว่าโดนขาเลยตั้งแบบนี้ แล้วก็ถอดตัว handheld ออกไปดูดอย่างอื่นได้เลย แล้วก็กลับมาต่อซ้ำได้ โดยที่ทำงานคนเดียวได้แบบสะดวกมากๆค่ะ และการถอดทิ้งฝุ่นก็ง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ หัวแปรงเก็บฝุ่นก็สามารถถอดเคลียร์สิ่งสกปรกทิ้งได้ง่ายค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะที่ไอรีวิวมาทั้งทั้งแกะกล่องนะคะ แล้วก็มาใช้งานจริงในห้องนอนของไอรวมมาถึงมาสรุปให้ฟังเนาะว่ามันมีข้อดีอะไรบ้าง ก็นับว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เจ๋งอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ ช่วยเป็นผู้ช่วยในการทำงานบ้าน ให้ทำงานบ้านได้ง่ายขึ้น ใครที่กำลังมองหาผู้ช่วยเป็นเครื่องดูดฝุ่นอยู่นะคะ ก็อย่าลืมเช็คน้องเข้าไปใน list ด้วยนะอ่าหลายๆ คนคงอยากรู้ราคาแล้วนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกเครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้ Tefal X-Force Flex นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ถ้าเทียบราคากับคุณสมบัติแล้ว แล้วก็วัสดุที่เขาเอามาทำเอามาใช้จับได้ถนัดมือ น้ำหนักเอยถอดชาร์จได้เอยนะคะไอก็ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลค่ะอ่าแต่อย่าบอกว่าอุ้ยหมื่นนึงอ่ะจะแพงไปหรือเปล่า ยังยังยังไม่หมดฟังให้จบ เขากำลังจะมีโปรโมชั่นนะคะที่ Lazada Tefal Happy Home ในวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราสามารถที่จะซื้อเครื่องดูดฝุ่น Tefal รุ่นงอได้ Tefal X-Force Flex รุ่นนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ และยังไม่พอนะคะ เขายังแถมเตาอบไฟฟ้า Tefal รุ่น โอ เอฟ สี่สี่สี่แปด มูลค่ากว่า สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทไปให้อีกฟรีๆเลย เท่ากับว่าได้ของถูกแล้วก็ได้ของแถมไปด้วยค่ะ ใครที่อยากไปช็อปนะคะไอก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่แคปชั่นแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูรายละเอียดกันเพิ่มเติมได้ค่ะ วันนี้นะคะตั้งใจรีวิวละเอียดละเอียดตั้งใจทำคลิปกันมากๆเลย เพราะว่าอยากให้คนที่ได้ดูคลิปเนี่ยสามารถที่จะเอาเรื่องราวไปประกอบการตัดสินใจในการที่จะเลือกซื้อสินค้าสักชิ้นหนึ่งให้เป็นประโยชน์นะคะ แต่สำหรับบ้านเราเนี่ย Tefal ก็เป็นอีกแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าหนึ่งที่น่าเชื่อถือ แล้วก็มีคุณภาพบ้านเราก็มีอีกหลายชิ้นเลยที่เราใช้ Tefal ค่ะ เอาละค่ะ หวังว่าทุกคนน่าจะได้ประโยชน์จากการทำคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้อายต้องลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าจะมีอะไร gadget ใหม่ๆ น่าสนใจมารีวิวกันอีกก็รอติดตามกันนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จากช่อง Rocky Journey ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย